สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะ พี่น้องครับผมลุงธัช Channel ครับวันนี้มาเจอพี่น้องของเราในงวดวันที่16พฤษภาครับ16พฤษภาเจอกันครับ10บนตัด4สูตรชน หน่วยบน2สูตร นี่นะครับ สูตรนี้จะได้2ตัวตรงๆครับ ส่วนหลักร้อยเดี๋ยวลุงธัชใส่ให้นะครับสำหรับสูตรนี้นะ เพราะลุงธัชทำไว้แล้วครับ มาครับมาฟังคำเตือนเลยดีกว่าครับคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับพี่น้องครับคลิปวิดีโอต่อไปนี้ที่ผมกำลังนำเสนอเป็นแค่แนวทางครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นช่องของเรานะครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ วันนี้ผมจะเริ่มจาก1เมษายนนะครับใกล้ๆเลยพี่น้องครับสูตรเดินยาวกว่านี้นะ อันดับแรกลุงธัชแสดงวิธีทำก่อนนะครับ โอเคนะครับ เห็นแล้วเนาะ ก่อนจะรับชมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงธัชนะครับ มาเลยครับสูตรที่1ครับ วันนี้ผมใช้หลักร้อยสี่ตัวหลัก14ตัวนะครับ หน่วยที่1ครับ บวกร้อยที่3ครับ5บวก3เป็น8 8บวก0ได้8บวก1เป็น9บวก1เป็น0บวก1เป็น1บวก5เป็น6บวก1เป็น7สูตรที่2ครับหน่วยที่1บวก110หน่วยที่2หน่วยที่1 110หน่วยที่2 5บวก2เป็น7บวก8เป็น15บวก3เป็น18 8บวก0ได้8บวก1ได้9บวก2ได้0บวก1ได้1สูตรที่3ครับ110หน่วยที่1ลบ1 7บวก2ได้15บวก5ไม่นะ7บวก5เป็น12บวก5เป็น17 7ลบ2เหลือ5ครับ5บวก0ได้5เขียนตรงนี้ดีกว่าครับ5บวก1ได้6บวก1ได้7 บวก1ได้8บวก5ได้3บวก1ได้4สูตรที่4ครับใช้10ครั้งที่4คือ7ครับ7บวก0ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก2ได้11บวก1ได้2บวก2ได้3มาแล้วครับหลัก10อ่ะตัดเลยครับเดี๋ยวไปทำหลักหน่วยกันทีนี้8 8 8 8มาเลยครับ1ตัวคือ8หลัก10 9สูตรนี้มี9 9นี้ไม่มี9ไม่ใช้ครับ0 0ไม่มี0 1ไม่มี6 6ไม่มี7 7 7สูตรนี้ไม่มี7ครับใช้8ตัวเดียว อันนี้ถ้างวดสุดท้ายถ้าถูก3ตัวนี้จะเป็นตัวรองทันทีนะครับเราจะเด่นที่8รองที่7มาครับได้8ตัวเดียวอยู่ในหลัก10งวดนี้หลักหน่วยครับหมื่นบวก10ที่3 10ที่3คือ9 7บวก9เป็น16ครับ6บวก0ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1 6 7 8 9 0 1ครับ สูตรที่2สำหรับหลักหน่วย3คูณหน่วยล่าง3 5 15 5บวก0ได้5บวก1ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8สูตรนี้มี4ตัวครับ ตัดเลยครับ6 7 8 6 7 8ครับหลักหน่วยพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เลข2ตัวบนอยู่3หางครับก็คือ8 6 8 7 8 8ออกอะไรครับ16 เมษายน 100 7 8 7 8 7ได้3หางพี่น้องครับ2ตัวบนนะ ถูก8 7นะครับ มาพี่น้องครับทีนี้มาทำงวดวันที่16เมษายนครับ เรามาดู16เมษายนครับจะได้ยังไงครับหน่วยที่1บวกร้อยที่3หน่วยที่1บวกร้อยที่3 หน่วยที่1บวกร้อยที่3 4บวก3ได้7ครับ7บวก0ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก5ได้5บวก1ได้6 7 8 9 0 5 6ครับสูตรที่2หน่วยที่1 110หน่วยที่2 3บวก0ได้3บวก1ได้4บวก3ได้7 7 8 0 1 7 8 0 1สูตรนี้วาง4ตัวครับ สูตรที่3ครับ110หน่วยที่1ลบ1นะครับลบ2พี่น้องครับ1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8ลบ2เหลือ6ครับ ก็จะได้6 7 8 9บวก5ได้4บวก1ได้5 6 7 8 9 4 5ครับ สูตรที่4ครับ10ครั้งที่4เป็น6ครับ6บวก0ได้6บวก1ได้7บวก1ได้8บวก2ได้0บวก1ได้1บวก2ได้3มาครับตัดเลยครับเดี๋ยวไปทำหลักหน่วยกันครับ7 7 7 7มีแล้วครับ7 1ตัว8 8 8 8 2ตัว9 9ไม่มีครับ0ไม่มีครับ5 5ไม่มี6 6ไม่มีครับได้6กับ7ครับ งวดนี้ได้2ตัว ตัดแล้วนะครับได้6กับ7มาดูหลักหน่วยเลยพี่น้องครับจะได้ไม่เสียเวลาครับ หมื่น บวก10ที่3 0บวก7ได้7ครับ7ไปบวก0ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2 7 8 9 0 1 2หน่วยชุดที่2ตามมาครับ3คูณหน่วยล่าง3 6 18ครับ เดี๋ยวผมดูต้นฉบับแป๊บหนึ่งครับ ปกติมันจะมี5ตัว ผมว่าผมพิมพ์ผิดแน่ๆพี่น้องครับแป๊บหนึ่งครับดูต้นฉบับแป๊บหนึ่ง 3คูณหน่วยล่าง3 6 18แป๊บหนึ่งนะครับ ใช่ครับ ต้องใส่1ไปอีกตัวครับ สูตรนี้เมื่อมาบวกอีก1ตัวก็จะเป็น9นะครับทีนี้ ตัวนี้ก็จะได้9ตัวหนึ่งจะเป็น5ตัวนะครับ6 7 8 9ก็จะมี4ตัวนะครับพี่น้องครับทีนี้3คูณหน่วยล่าง3 6 18ครับ8บวก0ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2ครบแล้วพี่น้องครับตัดหลักหน่วยเลยครับ7ไม่มี8ครับตัวที่1คือ8 9ไม่มี0 1 1 2งวดนี้หลักหน่วยได้4ตัวอีกพี่น้องครับ8 0 1 2ครับ หลัก10ได้2ตัว2 4เป็น8เราก็จะได้อยู่8ชุดครับ ออกอะไรครับ5 0 1 2 7 2 2 7 2หลัก10ได้7กับ8ถูก2 7 2นะครับ มาพี่น้องครับลุงทัศน์พาทำงวดปัจจุบันเลยครับ มาดูครับงวดปัจจุบันครับ หน่วยที่1บวกร้อยที่3หน่วยที่1บวกร้อยที่3 6บวก4เป็น10ครับ0บวก0ได้0บวก1ได้1บวก1ได้2บวก1ได้3บวก5ได้8บวก1ได้9 0 1 2 3 8 9ครับชุดที่1ชุดที่2มาครับ หน่วยที่1 110หน่วยที่2 110หน่วยที่2 6บวก0ได้6บวก1ได้7บวก8เป็น15ครับ5บวก0ได้5บวก1ได้6บวก2ได้8บวก1ได้9 10ชุดที่4ชุดที่3ครับ110หน่วยที่1ลบ2 9บวกกันเป็น9ลบ2เหลือ7ครับ7บวก0ได้7บวก1ได้8บวก1ได้9บวก1ได้0บวก5ได้5บวก1ได้6ชุดที่4มาครับ10ที่4เป็น2บวก0ได้2บวก1ได้3บวก1ได้4บวก2ได้6บวก1ได้7บวก2ได้9ครบแล้วครับพี่น้องครับตัดเลยครับ0สูตรนี้ไม่มี1ไม่มี2 3 8 8 8ไม่มี8พี่น้องครับ9 9 9 9ได้ตัวเดียวพี่น้องครับแต่รอง8นะ ผมใส่ตัวรองไปดีกว่าตัวหนึ่งเสียว ได้ตัวเดียวครับ มี8ถูก3สูตรครับ8 8 8สูตรนี้ไม่มี8ครับ6มีอยู่3สูตรเหมือนกันนะครับ มี8มี6เป็นตัวรองนะครับ มาครับมาดูหลักหน่วยเลยพี่น้องครับ หมื่นบวก10ที่3หมื่นบวก10ที่3 0บวก9ได้9 9ไปบวก0ได้9บวก1ได้0ได้1ได้2ได้3ได้4 9 0 1 2 3 4ครับ3คูณหน่วยล่างครับ3 8 24ครับ ได้4ได้5ได้6ได้7ได้8ได้9ตัดเลยครับหลักหน่วยครับ9 0 1 2 3 4 หลักหน่วยตัดแล้วได้9กับ4พี่น้องครับ วันนี้เราจะได้2ตัวบนอยู่6ชุดครับลุงทัศน์เขียนให้เลยครับ96 94 96มาจากไหนพี่น้องครับ99 99นะครับ99 94 89 84แล้วก็69แล้วก็64ได้แค่นี้พี่น้องครับ99 94 89 84 69 64มาครับเดี๋ยวลุงทัศน์ ชี้ให้ตรงๆเลยครับ นี่หลักร้อยนะครับ3 3ในนี้ที่ชอบที่สุดนะครับ399 394ลุงทัศน์วาง2หางครับงวดนี้พี่น้องครับโดยเฉพาะ99งวดนี้ลุงทัศน์ชอบมากครับ ถ้าใครอยากใช้หางเดียวให้ใช้99ครับ ถ้าอยากเสี่ยงดวงเล่นนะครับ แต่มีสิทธิ์มาได้หมดครับหรือไม่มาสักตัวเลยพี่น้องครับ อันนี้399นะครับ399นะตัวนี้ครับ สองหางก็99แล้วก็94ครับ ก็จะมี89ด้วยนะเดี๋ยว บางคนว่ามันจะไม่ใช้89 84แล้วก็69แล้วก็64นี่นะครับ เลขของเรามีแค่นี้พี่น้องครับ มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับอันนี้เป็นเลขบนนะครับ10บนตัด4สูตรชนหน่วยบน2สูตรครับ ได้2ตัวบนอยู่6หางครับ3ตัวบน ก็ได้อยู่6หางเหมือนกันนะครับ เพราะลุงทัศน์วางหลักร้อยเป็น3ตัวเดียวงวดนี้ครับ มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้นะครับพี่น้องครับก่อนจะจากกันนะครับ ลุงทัศน์จะลงชุดไหนให้อีกครับ เดี๋ยวลุงทัศน์ลงหน่วยบนตัด2สูตรให้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะเอามาชนสูตรนี้นะครับ เป็นหน่วยบนตัด2สูตรนะพี่น้องครับ แล้วก็เป็นชุด2ตัวล่างตรงๆครับเพื่อที่จะเอามาตัดชุดนั้นอีกครับ ถ้ามันได้ตรงกันเราก็พอจะได้เทน้ำหนักไปชุดนั้นนะครับ มาครับสำหรับคลิปนี้คงจะพอแค่นี้ครับก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ Channel ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนครับที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ผมด้วยดีตลอดมาลุงทัศน์สไลด์ให้ดูอีกครั้งนะครับ แคปไว้พี่น้องครับเผื่อใครยังไม่มีข้อมูลอยากจะเอาไปใช้นะ มาครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ครับขอบคุณมากๆครับที่รับชมให้ วันนี้ขอให้โชคดี โชคดีโชคดีครับปังๆครับพี่น้องครับวันนี้สวัสดีครับ